วัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบริษาคงรอดเลขที่ 29ม1ทับ15 ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเอ๋มยาค่ะเลขที่ยี่สิบแปดวันหนึ่งทับห้าค่ะ
เอ้ย สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงกัตยาถึงเลขที่6ม1ทับ15 สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลศาสตร์แก้วสว่างม1ทับ 15เลข
เรียกมันไปเรียนเป็นแม่มันละ
วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการห้ามเลือดกำเดาไหลค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องให้ผู้บาดเจ็บนั่งตรง เอ้ย นั่งตัวตรงก้มศีรษะลงเล็กน้อย ห้ามเงยหน้าขึ้นเพราะอาจจะทำให้ให้เลือดไหลลงคอได้นะคะ
ใช่ อย่างนี้เป็นวิธีที่ผิด
แล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้บีบบริเวณจมูก ให้แนบชิดติดกันเป็นเวลา 10-15 นาที โดยไม่ปล่อยและประคบเย็นใช้ผ้าห่อน้ำแข็ง ผ้าห่อน้ำแข็งหรือเจลเย็นวางไว้ที่ดั้งจมูก ความเย็นจะช่วยหดหลอดเลือดและลดอาการของเลือดได้ หลีกเลี่ยงการกระตุ้นเพิ่มเติม ห้ามแคะหรือเจาะน้ำมูกหลังจากดูดเลือดเพราะอาจทำให้เลือดไหลซ้ำให้พยายามหลีกเลี่ยงการก้มตัวหรือออกแรงมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
안녕하세 요
ขอบคุณค่ะ